สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับ มื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับ พาพี่พาน้องมากินครับ นี่เมนูแซ่บๆ บ้านๆ ครับ หลังจากฝนตกพี่น้อง หอยโข่งนาครับ หน่วยพอดีงามเลยพี่น้อง หน่วยบ่ใหญ่ปานใดครับรอบนี้ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับ หอยโข่งนามันสิหวานพี่น้อง ใส่กับแจ่วซีฟู้ดครับ มื้อนี้รสเด็ด มาแซ่บๆ ผู้เดียว ยามแลงๆ ครับ ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง เอาบรรยากาศยามแลงๆ มาฝากพี่ตอนน้องเฮาครับ อันนี้เป็นแจ่วซีฟู้ดพี่น้อง ซีฟู้ดรสเด็ด เอาแซ่บๆ เลยบัดนี้ เบิ่ง หน่วยน้อยๆ ก็ไข่พี่น้อง เอา พี่น้องท่านใดสนใจครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ หอยโข่งนาเฮา ใส่หน่วยใหญ่ก่อน ระเบ้อบ่อยู่พี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ ผู้เดียว หมากแตงน้อยก็หวานขนาด ตัวน้อยอยู่ครับ แต่ว่าหัวมันเต็ม หัวมันเต็มก็คือมันพีพี่น้อง มันอ้วน ขะใส่ได้อพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่ครับ ปนๆ ใส่กัน อันนี้หอยจากธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง หอยอยู่นำไฮ่นานี่ครับ หมากแตงกะหวาน หอยกะหวาน แต่แจ่วซีฟู้ดหารสเด็ด ออกเป็นยวงเลย หน่วยใหญ่ครับตัวนี้ แบบแน่นแฮง ทีเด็ดครับ ทีเด็ด